อ้วนส่วนเอ้ยแก้มไอ้อ้วนส่วนแก้มเอ้ยแก้มอ้วนส่วนเอ้ยแก้มไอ้อ้วนส่วน ละจังแม่นเจ้าลำมวนลำใดลำดี ก่อนก็มีคติมีผลมีเหตุจะแม่นอ้ายผีเพศคุยมากเหลือโต ดีแต่คุยว่อว่อคุยเต็มอำนาจคุยว่าโตฉลาดสาโตบ่หาน จำไว้แน่ลูกสาวพอสมานหัวกะวีเป็นเลิศให้เจ้าเก่งมาเถิดเจ้าสิเก่งแนวใด อีดอกอ้อตีนไฟล่ำได้เบิดทุกอย่างพ่อสำเจ้าย่านห่างกันสัวพันไม้ มักจังได้เชิญเลยไอ้จ้อยเปยไปหัน บ่มี ยาน โอ้ยละนอ นวลนวล เอ้ย แม่นว่าคุณนายแม่นว่าคุณนายเบ้าลังลำกระดอกอ้อลำเก่งจดเลวเล่งมีเห่ามีหันก่อนปะชั้นบ่หรือว่าก่อนศาสตร์ความฉลาดพร้อมพำปัญญาจนก็เอิ้นมาหมอรำรุ่นใหม่ขั้นสิไลในสนบาลีในคำพีโบราณมูลเขาเมาจนเกี้ยงบ่มีค่าจักอย่างหรือสิย่อดาโมดันแห่งไว้ไลแต่ต้นโลกบ่ท่านมีสิบสองศูนย์เป็นหลักเพิ่นเอามาตั้งคือสิบสองเด้อแม่นศูนย์ตั้งวิญญาณยับเกิดพ่อพระเจ้าแม่พระเจ้าบ่ท่านได้เกิดมาอันนี้แห่งบ่ค่าเขาเลยจักเถื่อลำแบบเจ้าบ่ท่านโดนคนเบื่อ คนเบื่อแนวหมอลำโทก่อนโลโลหรือก่อนเก่าเก่าเว้ามาลำมาลอยพอได้ค่าคายอายเอ้ยอายจะหูบ่ในหลัก เอ้ยอายหูบ่ในหลักอีนางเฮียนมาคักบอนคำพี่เบาเดาหรือดนบ่เคยมีดอกพอสำหรับหนูดอกอ้อเรียนรู้สู่อันเบาบอนบันแต่น้ำเกิดเป็นเจ้าพ่อเอ้ยพ่อตอนว่าบ้าโยพัดละหาดทิ้งเป็นก่อนว่าโยตอนเป็นดินขึ้นใหม่มีสาขาไม้ป้าพร้อมพามดินหูทุกสิ้นผู้ลีละภพจบเห็น พ่อเอ้ยพ่อเป็นหมอลำสามปีแต่เก่งพุ่มความรู้ไปมาสู่บ่ทันละพ่อตีสี่มีแต่เปิดที่ลีไปจอยสู่ไรน้องและอายาเฝ้าว่านางคุย และอายาเฝ้าว่านั่งคุยในเมื่อนี้ว่าสิลุยเต็มหักไปกาลำรองฉันลองได้สนใจหรือพี่นี่ละเสือคงเขียวมีพร้อมเรียบแหลมบอได้แชมป์ประกวดแข่งเวทีแต่มีดีพ่อโตบ่เคยเสียแต้มแนมเดียวแล้วก็เสือไล่บัดไหลล้ำมีหลายลูกไม้ปีซ้อนพองนนคุณไอ้คุณมาแข่งขันกันดูครูไอ้ครูมาแข่งขันปัญญาหลานมาแล้วก็คงจำโจโจแล้วก็หลานแม่ป้าสิจำได้บ่ลงซาโป่งโป่งอยู่เขตทินดินแหลมเรื่องทำนองหรือว่าทางบทก่อนบ่แม่นนั่งคุยโมครูของลาโดยซ้อนมาทวนที่อีดอกอ้อเพ่งดีเป็นหมอลำชั้นเยี่ยมชั้นเยี่ยมบ่จนแต้มตำไผ่ตำไผ่บ่เสียแต้มตำไผ่ แม่นว่า คุณนายแม่นว่า คุณนายมักจังใดก็เอาโลดบ่อาหมอลำซาคือเจ้าเขาลือหมอลำซาคือเจ้าเขาลือเหตุจังใดก็คือแนวหมอลำซาเจ้าเป็นตาดอกก็เป็นบุง เป็นตาดอกก็เป็นบุงเจ้าเป็นลุงนั่งลำเป็นปานามาบางสู่บ่มีค่าจักทานามาป่าไม้ตั้งลาผาทางพี่เป็นสร้างโตใหญ่ไพศาลเป็นสร้างโตใหญ่ไพศาลสาวนางลำก็สิเป็นคนขับขี่น้ำหลังสร้างขั้นทางอายเป็นไฟกองใหญ่สิเป็นแม่น้ำน้ำหลังสวยสีขั้นว่าพี่ผู้เป็นนกเป็นกา ว่าพี่เป็นนกเป็นกานั่งสิเป็นนายพานแบกปืนน้ำล่างน้ำเทียมข้างบ่ยอมชายจักทาเจ้าเป็นหาทางน้องเป็นผี เป็นหาทางน้องเป็นผีเอาบังตีขั้นว่าเจ้าเก่งเตงเล่งเตงกะเล่งอะเตเล่งเตง เล่งเตงอะเล่งอะเตเล่งเตง ว่าเจ้าเก่งแก่ส่งออกมาสิเบิ่งเอ็นเหมือนตาหำยันตรงเล่งเตงเล่งเตงกะเล่งอะเตเล่งเตงว่าเจ้าเก่งแก่ส่งเบิ่งตีย่านเตเฉียกปิลีคือความชันว่ายินเขาซาว่าเจ้าลำไข่แอวกะไว้ต่อคนกะเก่งให้เจ้าเล่งมาโลดเด้อหมอหน้าพ่อลอหัวช่วยถอกถอกอย่ามาหยอกกับแม่เสือดาวย่านแต่เจ้านางเฮาข้าก่อนเขาเล่งเต็งเล่งเต็งกะเล่งอะเตเล่งเต็ง เล่งเต็งเล่งเตเล่งเต็งหมอลำเก่งนี่เขาใช้ก่อนดีมีคติคนฟังบ่เบื่อลำบานเดือกับหมอสำรองหอดตีสองข้าก่อนดอกอ้อขอขมาย่อมไหววันท้าย่อมอ่อนบางเดือนก่อนลำบานหน้าตาลเดือนก่อนลำบานหน้าตาลหมอสังบ้านที่ว่าเด่นเด่นพอตีสองกะเพนลงหานนี้ไปหมอต้องใช้อยู่บ้านทาคอ ท่องใช้อยู่บ้านทาคอกะบะน้ำห้อยพอหนึ่งบ่มีสองว่าอยากลองกับหนูดอกอ้อบ่ท่านพ่อหกตุ่มกะยืนไตเกเดคนแห่คงห้องโอ้ยคนละยองบ่มีนี่ละเจ้าผู้เขาสามานั้น ละเจ้าเขาสามานานพอสมานเพ่งดีผู้เป็นคู่เขาพ่อปันเจ้าอย่ามาเสงมาแข่งขันแข็งมาต้องสู้บ่มียันสามคนซาอยู่พุ่นไว้ทางเขตคงเจียมอยู่พุ่นทางเขตของเจียมบ่มีไผเทียมท่านส่วนกันลำรองมาเด้ออ้ายอยากลองดีลองเบิ่งมาเด้ออ้ายอยากลองดีลองเบิ่งย่านแต่เจ้านางให้บ่คือดำดังฉันดังฉันบ่คือดำดังฉัน แม่นว่า คุณนายแม่นว่าคุณนายฟังเด้อน้องไว้ขนมขึ้นใหม่ฟังสิไขเขาขอไอ้มาเบาสู่ฟังเริ่มแรกตั้งก่อไก่ก่อกา เริ่มตั้งก่อไก่ก่อกาตำราเรียนควรฝึกคำเฮียนเอาไว้ผู้สอนให้ควรจำจดจือคือเป็นศิษย์จังซี่บ่เกินเก่าเลื่อนคู่ควรรอบรู้ขยันอ่านตำรา รอบรู้ขยันอ่านตำราหาวิชาติดโตเมื่อเยายังน้อยค่อยเรียนรู้อักษรไทยให้อ่านอย่าเป็นคนเกียจค้านจำไว้บนสอนตอนแรกเริ่มกอไก่กอกา แรกเริ่มกอไก่กอกากอขุนร่ำผ้าเขียนแบบแปลนแผนไว้อักษรไทยเริ่มแต่ก่อน้ำหนาถึงห่อนกหกสี่สิบสี่บอกไว้จำแม่นบ่ลงลงเติมพร้อมผู้มีต่ำมีสูงเติมพร้อมมีต่ำมีสูงขยันเรียนเพียรพักเพื่อโตเฮาบ้างบางคนนั่นขยันเรียนเพียรอ่านอนาคตข้างหน้าไว้ผลได้แม่นเฮาเริ่มแรกเข้าโอ้ยกอก่อนเดิมที่ แรกเข้ากอก่อนเดิมที่บาทดวงเฮามีสิต่อเติมความรู้บางคนนั่นไปเป็นผู้สอนต่อผู้บางคนยังบ่พอซ้ำนี่ขยันสู้ต่อไปบางพองได้เป็นนายใหญ่ในตัวพองได้เป็นนายใหญ่ในตัวเป็นนายพ้นในพันยศมีสีโกคนย่อย่องสรรเสริญย้อนเสือเด็กนักเรียนอย่าพากันลวงดื้อเกินข้อเปิ้นสอนตอนนี่นั่นเฮายังอ่อนเยาว์ไว้ นี่นั่นเฮายังอ่อนเยาว์ไว้ให้ตั้งใจศึกษาเพื่อหาความรู้หาวิชาจังค่อยหาเอาสู่เอาสู่คือคำสอนผู้สั่งสิ่งที่หวังคงสนองแก่ท่านตั้งเว้าเพื่อเตือนพวกเพื่อนเพื่อนให้ควรนำห้อนคิด เพื่อนเพื่อนให้ควรห้ำห้อนคิดให้ผู้จิตสำนึกกินตองดูไว้เกิดเป็นไทย เกินไทยไผบ่หวนเห็นหูอักษรไทยได้อ่านพอสำตาบ่แจ้งบ่เห็นมองปองไปเดียวนี่ได้กระทรวงใหญ่ศึกษา นี่ได้กระทรวงใหญ่ศึกษาว่าให้เฮาคนไทยหำเฮียนเขียนได้ไผยังด้วยการศึกษาชั้นต่ำกะนำคู่ซอยให้ไว้เฮาสู่ตอนรัฐเล่งจอนกระจายทั่วแหลมทอง แห่งจอนกระจายทั่วแหลมทองเพื่อให้ไทยทั้งผองตื่นตาหางูเรียนความรู้ประดับไก่จนทั่วสิเมามัวแต่เล่นไว้แนวนั้นบ่ดีคนสู้เมื่อไผหูหนวกตาตัน สู้เมื่อไผหูหนวกตาตันบ่มีฝันเป็นจริงดังคือหนูเว้าคนไทยเฮาเหลือแต่เป็นไทยแท้ ไทยแท้ก็กะบ่เคยอ่านเกิดเป็นไทยเขียนซื้อตัวกะบ่ได้คือคนด้อยพัฒนาจำแน่ล่ะหมอลำกล่าวคำเตือนแน่ล่ะหมอลำกล่าวคำเตือนขยันเรียนเพียรภาคเกียรติไทยสงวนไว้ตั้งใจเรียนเพียรขยันเอาหน้าตำราดูแล้วอ่านผู้อาจารย์คือกระจกส่องหาไว้เฮาสวัสดีเกิดชาตินี้ให้สมซื่อเป็นคน ชาตินี้ให้สมซื่อเป็นคนแนวมันเป็นมนเทียนยาเอามาใช้ผู้สอนให้พากันจดจอนอกจากคู่นั่นกะพ่อแม่แก้วเป็นคนเสียมเสียมสอนนอนตื่นแล้วให้หูที่ทำงาน ตื่นแล้วให้หูที่ทำงานการที่เฮาเป็นเด็กแต่ในวันนี้ในวันหน้าก็คงโตเป็นหนุ่มเป็นผู้นำหมู่บ้านเป็นนายท่านไปเมืองก่อนสิเยื่องก้าวอย่างเดิมที่ สิเยื่องก้าวย่างเดิมที่มีสติปัญญาใหญ่มาพ่อดามทำตามขอคู่สอนวนบาตำราคือหน่วยแก้วสีเหลื่อมส่องใสไทยสิรุ่งอนาคตสดใส สิลุงอนาคตสดใสต้องอาศัยคนไทยซอยกันนอป่าหาความรู้ประดับไก่ไว้ก่อนนอนตื่นสาน้องลาอย่ามัวเล่นบอดี บอดีอย่ามัวเล่นบอดี